23 กันยายน 2025 ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วครับ ถ้าไม่มีเงินสำรอง ถ้าคุณผู้ชมยังหาเงินสำรองไม่ได้ ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาส 8 เดือนนี้จะเป็นวิกฤตสุดท้ายของโลกใบนี้นะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดเนาะ 8 เดือนนี้เนาะ ดาวโพเพทัสมาบอกว่า 8 เดือนนี้จะเป็น 8 เดือนสุดท้ายของคนบนโลกใบนี้ ที่ผมพูดคำนี้ก็เพราะว่า 8 เดือนนี้มันเป็น 8 เดือนสุดท้ายที่เราจะมีเงินสะสมที่เหลือครั้งสุดท้าย แล้วเราจะอยู่สุขสบายครั้งสุดท้ายแล้ว คนทั้งโลกจะอยู่สุขสบายครั้งสุดท้ายใน 8 เดือนนี้ จะไม่มีสุขสบายไปกว่านี้ ยกเว้นคนที่มีลมหายใจโพเพทัสนะครับ หรือรู้จักรายการผม คุณเป็นคนที่โชคดีละ จัดสรรเงิน 3 ส่วนออกมาให้ได้ คิดค่าใช้จ่ายตัวเองก่อน ต่อวันเท่าไหร่ ถ้า 300 บาทต่อวัน คูณ 30 วันก็ 9,000 คูณ 3 เดือน มีเงินสะสมเงินสดกัน ถ้าเราใช้เงินเดือนละวันละ 1,000 30 วันก็ 30,000 บาท ถ้า 3 เดือนก็ 90,000 บาท คุณผู้ชมต้องมีเงินสำรอง อย่างที่สอง คุณผู้ชมจะต้องให้เงินทำงานอย่างผม ตอนนี้เนี่ยบอกตรงๆนะ ถ้าใครได้เรียนวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศกับผมนะ คุณกำลังจะโชคดีอีกครั้ง ผมเคยพูดเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วก็ปีที่แล้วว่าช่วงเวลาไหนถึงเวลาไหน จะรวยด้วยวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ มันมาถึงแล้ว 8 เดือนนี้เป็น 8 เดือนที่จะทำกำไรมหาศาล ถ้าคุณผู้ชมได้เรียนนะ แต่มีค่าครูนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเรียนก็ไปดูวิธีการที่ผมสอนในช่องวิดีโอ ฉะนั้น 8 เดือนนี้เป็น 8 เดือนสุดท้ายของคนบนโลกใบนี้ ผมประกาศเลยนะ แล้วก็ดาวโพเพทัสมาบอกในสมาธินะครับ ว่า 8 เดือนสุดท้ายเป็น 8 เดือนที่ทุกคนบนโลกใบนี้จะมีความสุขครั้งสุดท้ายแล้ว วันนี้เป็นเดือนกันยายน ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา วันนี้เป็นวันที่ 23 กันยายน 2025 เหลือ 8 เดือนสุดท้ายของคนทั้งโลก ฉะนั้นมีเงินสำรองเก็บก่อน 3 เดือนนะครับ กินอาหารมื้อเดียวก็หาเงินที่ผมบอกได้ ยังมีโอกาส 8 เดือนนี้ 8 เดือนสุดท้าย แล้วก็ใช้เงินแลกเงิน ก็คือแลกเปลี่ยนเงินตรา ซึ่งบอกไว้เลยว่า 8 เดือนนี้เป็น 8 เดือนที่ทำกำไรมากครับ กำไรมากๆ จะรวยอีกครั้ง แล้วก็อย่างสุดท้าย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว ต้องลงทุนอะไรแล้วได้เงินในระยะสั้น ที่จะใช้ชีวิตอยู่อีก 3 ปี สูงสุด 5 ปี จำคำพูดผมไว้เนาะ คนทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าไม่เตรียมตัว 8 เดือนนี้เนาะ คุณผู้ชมจะอยู่ไม่ได้แล้วนะ จะเกิด 3 เรื่อง 1 เครียด ด้วยภาวะจิตที่เครียด ล้มเหลว ภาวะจิตนะ คือมันอยู่ไม่ได้แล้วอะ ความวุ่นวายบนโลกใบนี้ทุกประเทศทั่วโลกจะวุ่นวาย จะเกิดจลาจลประท้วง จะเกิดสงครามทุกประเทศ จะเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นอภิมหาอำนาจจากทางการทหารเศรษฐกิจก็ช่างหรือการเงิน ก็จะเกิดการประท้วงใหญ่จลาจลใหญ่ทั่วโลก คุณผู้ชมจำไว้แล้วกัน จริงๆผมพูดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ตอนนี้มันเข้ากันยา แล้วมันก็เกิดขึ้นตามที่ผมบอก วิกฤตโลก วิกฤตสังคม วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตการเมือง มันเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ก็เกิดที่ประเทศฟิลิปปินส์ วันก่อนก็อินโดนีเซีย วันก่อนก็ประเทศเนปาล วันก่อนก็ที่ออสเตรเลีย มันจะเกิดทั้งโลกใบนี้ ฉะนั้นผมบอกแล้วนะว่า 1 มีเงินทุนเงินเก็บสำรองเงินสด 3 เดือน ถ้าทำได้ 6 เดือนเลย 2 ตอนช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำกำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ถ้าใครได้เรียนกับผมนะ จะกำไรมาก แต่ถ้าไม่นั้นก็ไปทำตามที่ผมบอก 3 ต้องลงทุนระยะสั้นเพราะเหลือเวลา 8 เดือนสุดท้ายแห่งความสุข หลังจากนี้ครบ8 เดือนสุดท้ายก็คือเดือนพฤษภาปีหน้า ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาดาวโพเพทัสมาบอก ปี 2026 เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จนไป 3 ปีถึง 5 ปี จะเกิดสภาวะ 3 เรื่อง คนจะอยู่ไม่ได้ จะมีความเครียดและอยู่ไม่ได้เพราะไม่สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้อีกแล้ว คุณผู้ชมจะถูกจำกัดเวลาและอิสรภาพจำคำพูดผมไว้นะ คุณผู้ชมจะถูกจำกัดเวลาและอิสรภาพ เช่นสมมุติเนาะเหมือนอย่างประเทศเนปาลเนี่ยก็จะถูกจำกัดอิสรภาพและเวลาก็คือเช่นเคอร์ฟิวเช่นห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5หรือว่า 5 โมงเย็นหรือ 3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มจำกัดอิสรภาพถนนเส้นนี้ห้ามเดินทาง ต้องอ้อมไปเส้นนี้หรือต้องอยู่แต่ในครัวเรือนในบ้าน นี่คือสิ่งที่จะเกิดเนาะ ฉะนั้นคนกลุ่มแรกนี่จะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ อัตราการตายด้วยการฆ่าตัวตายจะสูงขึ้น อย่างที่สองเนี่ยผมบอกตรงนะว่า3 ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเกิด2เรื่องเนาะ3 ปีถึง5 ปีมันยาวมาก1สงครามโลกครั้งที่3 2ก็คือ โรคที่อุบัติขึ้น จากฝีมือมนุษย์ ผมเคยพูดตั้งแต่ตอนปี 2020 2019 พูดผิดครับ ผมเคยพูดตั้งแต่ปี 2019 ตั้งแต่เดือนมกราวันที่ 10 ว่าช่วงเดือนพฤศจิกาปลายปี 2019 จะเกิดโรค ระบาดแต่เป็นโรคที่มนุษย์ ทำขึ้นมาเป็นสายพันธุ์เดียวกับไข้หวัดนก หรือสายพันธุ์โควิดผมเคยพูดตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเลย แล้วผมบอกว่าจะปิดประเทศ จะปิดเมือง คนทุกคนจะไม่ได้ไปไหน แล้ววันนั้นก็เกิด เช่นเดียวกันครั้งนี้ก็จะเกิดอุบัติ ของโลก ของภัยพิบัติ ผมบอกตรงนะเรื่องภัยพิบัติเนี่ยมนุษย์สร้างขึ้นนะ ถ้ามองแบบง่ายๆก่อนหลักวิทยาศาสตร์ เรามีรถเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเกินจำนวน รถยานยนต์จักรยานยนต์เนี่ยเกินประชากรนะ ประเทศอังกฤษเนี่ยแค่มีรถยนต์เกิน35ล้านคันเนี่ยหรือ37ล้านคัน เรื่องใหญ่แล้วนะ ผ่านมา20ปี30ปี ของเรามากกว่าเขาอีก เพราะว่า ขนส่งสาธารณะเรา ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เพราะว่าประชาชน หรือ คนไทยโง่นะ แต่เป็นเพราะว่าผู้มีอำนาจไม่ต้องการให้มี เช่นนักการเมืองผู้มีผลประโยชน์คนที่ขายรถ เขาจะให้เขายอดตกได้ไงอ่ะ ถ้าในเมืองมันไม่มีรถยนต์ให้วิ่งแล้วก็มีรถขนส่งสาธารณะที่ดีสุดยอดทั่วประเทศทั่วเมืองใหญ่ๆนะ แค่นี้มันก็ลดมลพิษไม่พอ แค่เล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากมลพิษด้วย แล้วก็เกิดจากสารพิษ แต่ที่ผมจะพูดมันหนักกว่าตรงนั้นก็คือภัยธรรมชาติเช่นพายุแผ่นดินไหว เอาเรื่องพายุแผ่นดินไหวก่อนซึ่งพายุมันจะมาเกี่ยวเรื่องฝนเนาะแผ่นดินไหว ทั้งหมดเนี่ย มนุษย์สร้างขึ้นณวันนี้เกิดขึ้นมาได้7ปีละ เขาได้ทำการทดลองมาแล้ว17ปีที่แล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเมื่อ7ปีที่แล้ว ฉะนั้นมนุษย์สามารถทำให้เกิด ภัยพิบัติธรรมชาติได้ เช่นสามารถสร้างพายุได้หรือกระจายพายุได้สร้างความกดอากาศได้ สร้างให้เกิดลมเกิดฝน สร้างให้เกิดแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟระเบิดอย่างได้เลย นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ฉะนั้นผมแค่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าสมาธิของผมมาบอก ฉะนั้นเศรษฐกิจมันแย่ลงจริงนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเงินสดอยู่ไม่ได้ แล้วคุณผู้ชมเก็บเกี่ยวความสุขได้เหลือ 8 เดือนสุดท้าย จำคำทำนายผมไว้แล้วกันว่า คนที่อยู่ยากที่สุดก็คือคนที่ยังใช้ชีวิตแบบปกติ ถ้าคุณผู้ชมยังใช้ชีวิตแบบปกติอย่างเช่นทุกวันนี้นะ หลังจากเดือนพฤษภาคมปี 2026 3 ปีถึง 5 ปีเต็ม คุณผู้ชมจะอยู่ไม่ได้ คนกลุ่มนี้